Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ Facebook ค่ะ การเพิ่มยอดไลค์ Facebook นะคะ เป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีทำที่ทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ วิธีนี้นะคะเราใช้แค่เพียงลิงก์ Facebook เท่านั้นค่ะ ในการเพิ่มยอดไลค์เนาะ แล้วก็ขั้นตอนนะคะ ถูกกฎตามหลักของ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนหรือว่าโดนกีดกันค่ะ รับรองว่าวิธีนี้นะคะปลอดภัยแน่นอน ซึ่งส่วนตัวนะคะเราเองเนี่ยก็คือทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง Account ก็คือปลอดภัยดีค่ะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยดีกว่าค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มแรกไปแอดเพื่อนกันก่อนค่ะในโปรแกรม ไลน์ พิมพ์ at sign follow and like ค่ะ ก็จะเป็นบริการของร้าน Follow Emergency นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองใช้บริการ ไลค์ Facebook นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์เฟซต่างชาตินะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ ไปจนถึง ห้าหมื่น ไลค์ค่ะ วันนี้ก็จะลองซื้อที่ หนึ่งร้อย ไลค์กันก่อนนะคะ เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนโอนเงิน แอดมินจะให้รูปภาพนี้กับเรามานะคะ เป็น คิว อาร์ code ค่ะ ก็นำไปสแกนจ่ายได้เลยนะ จากนั้นนะคะ อย่าลืมแจ้งสลิปค่ะ เพื่อที่แอดมินเนี่ยจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเนาะ โอนเงินเสร็จนะคะ แอดมินก็จะขอลิงก์ Facebook ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มก็จะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ให้นะคะ เปิด Facebook ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เลือกมาหนึ่งโพสต์นะคะ ที่ต้องการจะเพิ่มไลค์เนาะ จากนั้นนะคะ ให้กดจุดสามจุดนะคะ ที่อุ้มวงวงให้ดู แล้วก็กด Copy Link ด้านล่างได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์แล้ว แล้วก็นำลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปวางในแชทแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ยอดเดิมของเรานะคะ สิบเจ็ด ไลค์ค่ะ จากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ เวลามีโนติแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ แปลว่ายอดไลค์กำลังทยอยขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไลค์แล้วค่ะ ยอดขึ้นครบแล้วนะคะ เพื่อนๆ จากเดิมอุ้มมี สิบเจ็ด ไลค์เนาะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตา รอยอดไม่นานจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนการเพิ่มยอดไลค์ Facebook จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็จากในคลิปเนี่ยจับเวลา หนึ่ง นาทีค่ะ ยอดไลค์เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยค่ะ ในการเพิ่มไลค์ให้กับเรา ดังนั้นนะคะเพื่อนๆก็คือมั่นใจได้เลยว่างานที่ได้ไปนะคะ มีคุณภาพอย่างแน่นอน หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign follow and like รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มีแอดมินเยอะมากเลยนะคะ คอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆนะคะ ว่างตรงไหนทักไปได้เลยค่ะ ร้านนี้รับรองว่าแอดมินยินดีให้บริการ ส่วนคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่และชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ